สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA วันนี้ผมขอนำเสนอเป็นรถรุ่น Suzuki Celerio 2014-2017 นะครับเป็นรุ่นที่พิเศษเป็นรถรุ่นขนาดเล็กซึ่งผ่านการใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วลูกค้าก็มีความนิยมเกี่ยวกับเรื่องของตัว Android นะครับนำมาติดไว้ในรถยนต์นะครับผมก็เลยนำตัวจอของ MICHIGA มาให้ดูครับในตัวจอ Android MICHIGA นะครับสำหรับ Suzuki Celerio เนี่ยเป็นตัวจอที่สามารถบังคับไซส์ได้ขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเป็นจอ IPS นะครับซึ่งมี CPU นะครับแบบ T3L Plus นะครับซึ่งสามารถแสดง 2 จอพร้อมกันได้นะครับเป็นROM ขนาด 32 กิกลงแอปพลิเคชันได้หลาย 10 แอปทีเดียว และพร้อมกันนั้นยังมีแรมขนาด2 GB นะครับซึ่งสามารถลงแอปแล้วก็ดูแอปต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวนะครับในตัวจอ Android ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจอที่มีขนาด 9 นิ้วบังคับใส่มีหน้าเฟรมที่เป็นแบบนี้นะฮะสวยงามมากนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับดำด้านๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบน ในด้านหลังของเขาเนี่ยฮะจะมีเฟรม 2 ส่วนนะครับส่วนของจอ Android จะเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับมีชุดปลั๊กต่างๆอยู่ด้านหลังแล้วก็ส่วนตัวชุดกรอบนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับมีกิ๊บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับมีชุดยึดน็อต5 6นะฮะ6ชุดแล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับจะทำอะไรกันได้บ้างสำหรับในจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA รุ่นนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันเรียกว่า YouTube และ Google Maps ฝังมาให้ในเครื่องแล้วก็อยากโหลดแอปต่างๆก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปที่เป็นถ้าเราอยากจะดูทีวีออนไลน์ก็โหลดแอป Look TV นะครับเราสามารถจะโหลดแอปพลิเคชันเช่นฟังวิทยุออนไลน์ก็ได้นะครับโหลดเพลงอย่างที่เป็นการสตรีมมิ่งเพลงเช่น JOOX Music นะครับหรือว่าเป็น Spotify ก็เยี่ยมยอดทีเดียวเห็นไหมครับในตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่โหลดในนี้นะครับหรือเราสามารถจะลงประโยคคำสั่งด้วยเสียงเช่น Google Assistant นะครับก็สามารถลงได้นะครับด้วย ROM ขนาด 32 กิกเนี่ยหายห่วงครับเล่นจนเพลินทีเดียวละครับ มาดูอุปกรณ์ภายในของเขากันนะครับสำหรับในอุปกรณ์ชิ้นแรกของเขาเนี่ยก็เป็นสายต่อจอ Android เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีปลั๊กนะครับสำเร็จรูปที่เป็นดึงปลั๊กเดิมของรถนะครับมาเสียบเข้าช่องนี้แล้วก็นำสายต่อชุดนี้นะมาต่อเข้ากับชุดที่ติดมากับรถยนต์แบบนี้แค่นี้เองนะครับก็สามารถจะเปิดเพลงนะครับผ่านลำโพงเดิมของรถที่ติดมากับรถได้เลยครับสำหรับในชุดปลั๊ก FM นะครับซึ่งหัว FM เดิมของรถที่เป็นรถยุโรปเนี่ยจะเป็นหัวปลั๊กแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็สำหรับหัวเดิมของปลั๊ก Celerio เนี่ยหัวจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราสามารถจะนำหัวกลมแบบนี้เป็นอะแดปเตอร์ FM มาใช้ได้นะครับซึ่งเรามีแถมมาให้ครับขยายระบบเสียงด้วยการใช้เพิ่มชุด Audio in Audio out Video in และ Video out นะครับรวมทั้ง Sub Out นะครับอยู่ในเซตแบบนี้ก็มีจัดมาในเซตทีเดียวครับ ในการที่เราเล่นนะครับประเภท Google Map ก็ต้องแชร์ Wi-Fi แต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้ Google Map ไม่อยากแชร์ Wi-Fi เราก็โหลดแอปพลิเคชันอย่างเช่นแผนที่ออฟไลน์ต่างๆนะครับก็มีให้เลือกหลายแอปทีเดียว แล้วก็เสียบเสา GPS ชุดนี้เข้าไป เท่านี้เองเราก็สามารถนำทางโดยใช้ Map ออฟไลน์ได้แล้ว ในออปชันเสริมที่เรามีมาให้นะฮะก็จะมีชุดปลั๊กกล้องถอยหลัง นะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับแบบที่เห็นดังต่อไปนี้นะครับพร้อมสายยาวขนาด 5 เมตร เมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะปรากฏภาพสิ่งที่อยู่ด้านหลังรถเพื่อความปลอดภัยในการถอยรถทุกครั้งนะครับแล้วก็สำหรับในตัวชุดอุปกรณ์นะครับความบันเทิงแบบเดิมเช่น Flash Drive ก็ยังมีเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามีชุด USB แถมมาในชุดของเขาเนี่ย2เซตนะครับเป็น USB in 2 เซตเลยนะครับในชุดนี้นะครับเราสามารถนำเพลงใส่ใน Flash Drive เช่นเพลงที่เป็น MP3 แต่ในปัจจุบันนะครับเราสามารถพัฒนาการไปถึงสามารถดาวน์โหลดเพลงนะครับเก็บไว้ใน Hard Disk External ก็ได้นะครับที่มีหัวแบบ USB เสียบเข้าถึง USB ชุดเดิมของรถเป็นจอ Android เนี่ยแล้วก็โหลดเพลงที่เป็น MP3 เพลงที่เป็น FLAC หรือเป็น Wave ที่มีรายละเอียดเพลงสูงๆนำมาเล่นในเครื่องนี้ได้ และเหนือกว่านั้นนะครับเรายังสามารถเซฟไฟล์วิดีโอเช่น MP4 นะครับ MP5 นะครับหรือว่าเป็น MKV นะครับหรือ AVI นะครับก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องตัวนี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับใน USB อีกหนึ่งชุดนะครับเราสามารถใช้ในการชาร์จ gadget ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือกล้องถ่ายรูป เรายังสามารถนำ USB อีกชุดหนึ่งของเขานะครับมาต่อเข้ากับตัวกล้อง Android อัจฉริยะนะครับ MG009 นะครับเมื่อเวลาซื้อจอ Android แล้วก็อย่าลืมซื้อกล้องชุดนี้นะครับซึ่งเราจัดจำหน่ายในราคา 950 บาท เป็นกล้อง MG009 ชุดนี้ ในกล้องตัวนี้เป็นกล้องอัจฉริยะครับสามารถนำสาย USB ด้านนี้นะฮะเสียบเข้ากับที่ช่อง USB อีก 1 ชุดของตัวจอ Android นะครับแล้วก็นำไปติดที่บริเวณหลังกระจกมองหลังของเราได้นะครับในตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีความร้อนนะครับแล้วก็เป็นกล้องที่ทำงานกับดาวเทียมแล้วก็อินเทอร์เน็ตพร้อมทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่ในจอ Android นี้นะครับบอกทั้ง latitude longitude บอกวันเดือนปีนะครับแล้วก็บอกเวลาเกิดเหตุด้วย พร้อมกันนั้นยังสามารถจะบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับมีรายละเอียดการเตือนเส้นแบ่งถนนด้วยนะครับเช่นมีการเข้าออกถนนฉุกเฉินก็จะเกิดเสียงเตือนนะครับขึ้นมาให้เราได้ขับรถด้วยความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ภายในของเขามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ชมภาพหลังจากการติดตั้งแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามผมมานะครับ และสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับที่มีรุ่นให้เลือกมากมาย 200 โมเดล สามารถใช้บริการเราได้ที่ P1 สาขาเชียงใหม่นะครับ โทรเข้ามาได้ที่ 0845260003 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับหรือยังสามารถแอดไลน์ได้ที่ 0845260003 เช่นกันนะครับ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.